ช่วงนี้พายุ เข้าอีกหลายวันนะ สงสาร โยมโต้งจิตอาสา กวาดวัดทั้งวัน นะ กวาดเสร็จพายุมา <laughs> เต็มวัดเหมือนเดิมตัวนี้ นะ สาเก็บกวาดอย่างดี นะ ชีวิตมันเอาแน่ไม่ได้จริง นะ จริงถ้า ชีวิตนี่คิดไปก่อนมั่งก็ดีในบางเรื่องนะ อย่างที่พระเจ้าสอนให้เราคำนึงถึงว่า เราจะต้องแก่จะต้องป่วยจะต้องตาย จะต้องพลัดพราก จะต้องรับผลแห่งกรรมของตนเองเนี่ย นี่เป็นเรื่องที่ พระเจ้าสอนให้เราคิดไว้ก่อน นะ พิจารณาหนึ่ง นะพอมันโผล่ขึ้นมาจะได้บอกได้ว่า กูว่าแล้วอย่างนี้นะ <laughs> กูว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ มันจะได้ไม่ทุกข์มาก นะ แล้วก็ มันจะทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท นะ มีอะไรก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้น นะปัญหาคือบางเรื่องบางอย่างนี่เราวิ่งหนีมันไม่ได้ นะถ้าเป็นของนอกกายก็ไปอย่างนะ มีภรรยาทุกข์เพราะภรรยามีลูกก็ทุกข์เพราะลูก พวกนี้ยังอาจจะทิ้งได้ใช่ไหมมีทรัพย์สมบัติก็ทุกข์เพราะทรัพย์สมบัติ แต่มีกายมีใจแล้วก็ทุกข์เพราะกายเพราะใจตัวเองเนี่ยไม่รู้จะหนีไปไหนเลย นะไปไหนมันก็วิ่งตามเราอยู่งั้น นะฮะ เหมือนเงาตามตัวใช่ไหม โดยเฉพาะไอ้ความคิดของเราเองนี่แหละที่มันทำร้ายตัวเราเองอยู่ทุกวันนะ วันนี้โยมโทรมาบอก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพา เพื่อนมาหาช่วยเทศให้ฟังหน่อย ดูเขามีความทุกข์เหลือเกินนะ พูดให้ตาย นะ ถ้าเราไม่ยอมฝึกตัวเองนี่ยังไงออกจากทุกข์นั้นได้ยากนะ สังเกตทุกข์ได้ทุกเรื่องนะได้ก็ทุกข์เสียก็ทุกข์ นะ ซื้อหวยถูกหวยถูกไหมทุกข์ไหมก็ทุกข์ ไม่ถูกหวยก็ทุกข์นะ เผื่อไอ้ถูกหวยนี่ทุกข์มากกว่าไม่ถูกซะอีกนี่นะ มันเรื่องธรรมดาของชีวิตอยู่อย่างนี้ นะ ถ้าเรา เวลาเจอเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยถ้ามีสติสักน้อยเนี่ยมันจะ ทำให้เราได้ฝึกตัวเอง แต่ถ้าหลงเพลิดเพลินไปกับมันเมื่อไหร่เป็นเรื่องทุกที สังเกตดูเถอะ ถ้าสุขมากเดี๋ยวมันก็ทุกข์มากเนี่ยเป็นอย่างนั้น นะเวลาเราสุขมากๆเวลามันตีกลับขึ้นมาเนี่ยมันสาหัส นะ แต่ถ้าเราคิดเผื่อไว้ก่อนทุกครั้ง ถ้าวันนี้มันได้พรุ่งนี้มันอาจจะเสียวันนี้มีคนสรรเสริญพรุ่งนี้อาจจะมีคนนินทาอะไรเงี้ย มันจะได้วางใจได้ถูก นะหมายว่าโดยเฉพาะในยุคนี้นะ มันเป็นยุคที่เราเห็น ภาพอะไรได้ชัด ประเภทที่เรียกว่าโลกธรรมนี่มันมาแบบติดจรวดจริงๆวันนี้ข่าวที่มาแบบแรงมากๆคือข่าวของลิซ่าใช่ไหม <laughs> ดังมาก นะ แน่นอนว่าเมื่อมีคนสรรเสริญก็มีคนด่า นะมันมาพร้อมกันเลยคำสรรเสริญกับคำด่าเนี่ย นะ มันแปลกมากนะมันเห็นชัดมันไม่เหมือนเมื่อก่อน นะ เมื่อก่อนต้องได้ยินกับหูต้องได้ดูกับตาใช่ไหมล่ะ นะแต่เดี๋ยวนี้มันมาผ่านมาทางโลกโซเชียลนี่เร็วมาก มันเห็นภาพชัด ทำอะไรไม่ดีไว้เดี๋ยวก็มีนักสืบโซเชียลทั้งหลายนะ ไปสืบค้นอะไรเดี๋ยวโผล่ไปแล้ว นะกรรมมันติดจรวดมันเป็นอย่างนั้น ถ้าเราคิดเผื่อให้มั่งก็จะเป็นเรื่องที่ช่วยผ่อนคลายความ ทุกข์เวลาที่เราต้องไปเจอมันนะ อ่ะวันนี้มีคำถามเนาะเชิญ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณไหม ขอโอกาสขอถามพระอาจารย์ ได้โปรดเมตตาอธิบาย ขยายความหมายของการพบผู้รู้ ให้ทำลายผู้รู้ ทำอย่างไรเจ้าคะ
ทำอย่างไรโยมก็ทำมาแล้วนะ <laughs> ทำอย่างไร นะ ทุกครั้งที่เราปฏิบัติไปจนกระทั่งเมื่อ มีผู้รู้เกิดขึ้นได้คล่องแคล่วดีแล้วเนี่ยนะฮะ ไอ้ตัวผู้รู้นั้นมันกลายเป็นผลของอวิชชานะอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณนะ มันเป็นผลพวงมาจากอวิชชาและสังขารไอ้ตัววิญญาณหรือตัวผู้รู้เนี่ยนะ มันเป็นอย่างนั้น มันเราจะยึดมันจะมีความรู้สึกยึดถือเหนียวแน่นมากว่าเรากำลังรู้อะไรอยู่ เรากำลังรู้อะไรอยู่อยู่ตลอดเวลา นะเรากำลังรู้ว่ากำลังยืนเดินนั่งนอนกำลังทำโน่นทำนี่อะไรเงี้ย นะมันจะมีความรู้สึกอย่างเงี้ยว่าเรากำลังรู้อะไรอยู่ นะความยึดถือมันเหนียวแน่นขนาดนั้น นะครูบาอาจารย์ว่าเราปฏิบัติไปได้สักระยะหนึ่งก็จะให้ นะเราได้ กลับมาดู ตัวผู้รู้นั่นนะผู้รู้อยู่ตรงไหนรู้ไปตรงนั้น ตัวผู้รู้อยู่ตรงไหนก็ดูไปตรงนั้นอะไรเงี้ย นะท่านจะให้ย้อนกลับมาดู นะหรือบางทีท่านก็บอกเลิกปฏิบัติแล้วแต่เทคนิคของครูบาอาจารย์แต่ละคนแล้วก็แล้วแต่อัธยาศัย ของผู้ปฏิบัติด้วยอย่างอาตมาเองเนี่ยอยู่วันหนึ่งอาจารย์บอกเลิกปฏิบัติไม่ต้องทำอะไร อ้าว มันไม่ต้องทำอะไรได้ยังไงก็มันรู้สึกตัวอยู่ทั้งวัน ช่วงนั้นรู้สึกตัวดีมากต่อเนื่องอยู่เป็นเดือนๆนะ ปรากฏว่าพอครูบาอาจารย์บอกงั้นงงอยู่ 2-3 วัน อยู่ไม่เป็นอยู่แบบไม่รู้อะไรเนี่ยนะอยู่แบบไม่ต้องทำอะไรเนี่ยไม่รู้จะอยู่ยังไงจะอยู่บอกว่าไม่ต้องทำอะไร นะ วันนั้นหลังจากที่บิณฑบาตกลับมาก็เอาบาตรวางไว้แล้วก็มานั่งดูตัวเอง มันไอ้ไม่ทำอะไรนี่มันทำยังไง <laughs> คือไม่เข้าใจ นะไม่เข้าใจว่าไอ้ไม่ทำอะไรนี่มันแสนเข็ญนะปกติแล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมสังเกตดูนะ ไม่ทำภายนอกก็ทำภายในอ่ะ คิดปรุงแต่งอะไรไปสารพัดเรื่องนะปกติมันเป็นอย่างนั้น นะแต่พอครูบาอาจารย์บอกไม่ต้องทำอะไรนี่มันงง นะไอ้ผู้รู้ที่มีอยู่มันก็รู้จังเลยยิ่งไม่อยากรู้มันยิ่งรู้ นะ อยู่ๆมันก็เกิดปัญญาขึ้นมาแล้วมันก็อ๋อเข้าใจขึ้นมาว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตัวผู้รู้กับ ไอ้ตัวผู้รู้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่เรารู้ นะมันเริ่มเข้าใจขึ้นมา มันเป็นธรรมชาติของจิตที่จะรู้อารมณ์ นะไอ้เรารู้มันเป็นอุปทานนี่เป็นต้น อันเพราะผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้ก็คือไปทำลายอุปทานที่เป็นยึดถือจิตนะยึดถือผู้รู้นั้นเสีย นะว่าผู้รู้นั้นเป็นเรานะผู้รู้คือจิตนั่นแหละ นะ ตอบซะดิบดีเลยแต่ว่า อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ นะ อ่ะเชิญ
จากคุณคทาวุฒิ ขออนุญาตเล่าข้อพิสูจน์ทางธรรมครับ เมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมา หลังจากฉีดวัคซีนเสร็จ ตกเย็น ไข้ขึ้นสูง ปวดหัวยาวไปจนถึงตี 2 และเย็นเข้ากระดูก โดยมีจิตผู้รู้คอยพิจารณาอาการเหล่านั้นอยู่ กาย เวทนา สัญญา สังขาร แยกออกจากกัน เป็นการพิสูจน์ที่พิสูจน์ธรรมของพุทธได้ดีเลยครับ และทำให้เข้าใจว่าถ้าจิตสุดท้ายมาถึง จิตมันจะเลิกเองคือยังไงอะไร น้อมกราบในคำสั่งสอนครับ
โอ้ดีจังเลย นะเห็นไหม ปฏิบัติถึงจุดหนึ่งมันขันธ์ห้ามันแยกออกจากกันนะ มันประหลาดนะไอ้ที่ คิดว่ามันเป็นก้อนอัตตาตัวตนอยู่ตอนนี้นะ เดินไปไหนเราก็มีความรู้สึกเรากำลังเดินเรากำลังยืนเรากำลังนั่ง หมาแมวทั้งหลายมันก็คิดอย่างนั้นนะ มีเราอยู่ตลอดเวลาเลย นะเรากำลังไล่จับหนูอยู่อะไรเงี้ย นะ ความรู้สึกว่ามันมีเรามีเราเนี่ยมันครอบงำจักรวาลทั้งจักรวาลเนี่ยเป็นอย่างนั้น นะ แต่พอมันแยกออกจากกันได้เนี่ยมันเห็นเลยว่ามันไม่มีเราอยู่ตรงไหนเลย นะกายก็ส่วนหนึ่งนะรูปขันธ์นี่ส่วนหนึ่งเวทนาขันธ์ ความรู้สึกทั้งหลายนี่ก็ส่วนหนึ่งสัญญาขันธ์ ในความจำได้หมายรู้ นะอาการเทียบเคียงอาการเปรียบเทียบอะไรทั้งหลายก็เป็นไปอีกส่วนหนึ่งนะ สังขารขันธ์อาการที่จิตมันปรุงแต่งก็แยกออกไปอีกส่วนหนึ่งตัววิญญาณขันธ์คือตัวผู้รู้ก็แยกออกไปอีกส่วนหนึ่ง มันเห็นอย่างนั้นจริงๆนะสำหรับนักภาวนานะ มันเห็นแยกจากกันชัดเจนอย่างนั้นมันอาจจะไม่ได้อยู่นานอยู่ตลอดเวลาแค่แวบเดียวเนี่ยมันอ๋อนานทีละ ไม่รู้จะไปหยิบจับตรงไหนคือว่า มันจะมาเป็นเราตรงไหนได้เนี่ยมันรู้สึกงั้นชัดเจนมาก นะเวลาเราภาวนาไป ต่อให้ตายไปตอนนั้นก็ไม่ต้องกลัวแล้ว นะไม่ต้องถามว่า ถ้าจิตสุดท้ายเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะเป็นยังไง ดูตอนนี้นะถ้าเห็นว่าจิตไม่รู้จะไปยึดถืออะไรเนี่ยนะอุปทานไม่รู้จะยึดถืออะไรเนี่ย ก็แปลว่ามันไม่มีเรื่องที่ให้ต้องมาเกิดมาตายอีกแค่นั้นเองเรื่องของเรื่อง นะไอ้ที่มันต้องเกิดต้องมาตายอยู่นี่ก็เพราะ มีความรู้สึกว่ามันมีตัวกูของกูอยู่มันยึดถืออยู่เนี่ยมันตายเกิดเกิดตายอยู่ในขณะจิตหนึ่งเนี่ยนะฮะ นะทำความเข้าใจกับมันเดี๋ยวนี้เลย นะอย่าไปรอชาติหน้า นะเราตายแล้วก็ไปเกิดชาติหน้าอะไรไม่ต้องนะเอาแค่ ปัจจุบันเนี้ยพอละ นะ เพราะถ้าปัจจุบันเห็นว่ามันไม่มีอะไรเป็นเราสักเรื่องไม่รู้เราอยู่ตรงไหน นะ มันจะรู้สึกได้เองว่า มันไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรตายไม่ได้เพียงธรรมชาติล้วนๆที่กำลังเกิดแล้วก็ตายอยู่อย่างนี้หรือเกิดแล้วก็ดับอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ ขึ้นมาสักครั้งหนึ่งนะ มันจะประทับอยู่ในใจอะนะ มันอ๋อขึ้นมาแล้วมันประทับอยู่ในใจแล้วความเข้าใจผิดๆที่ไม่รู้มันติดเรามาไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาติกี่กับกี่กันเนี่ยมันหายไปเลย นะความเข้าใจผิดเหล่านี้นะมันวางลงไปได้เลยอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นก็ฝึกไปรู้ไปดูไปนะ พอมันแยกขันธ์ห้าได้แล้วนะแยกรูปแยกนามได้แล้วเนี่ยมันจะค่อยเบามากขึ้นเวลาเราปฏิบัติภาวนา ไอ้คำว่าเบาคือ มันมั่นใจขึ้นมาในการภาวนา แต่ว่าไอ้ทุกขเวทนาไม่ได้เบานะบอกก่อน <laughs> ยิ่งปฏิบัติไปทุกข์ก็ตามเรื่องของมันนะแล้วแต่สภาวะทุกข์ตัวไหนจะมาถึงกรรมตัวไหนจะส่งผลอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันมาเองให้เราได้เรียนรู้เอง นะ อันนี้อาตมารู้สึกพอใจ นะ โดยเฉพาะโยมที่ส่งอารมณ์ต่อเนื่องกันมาในช่วงที่เราจัดคอร์สออนไลน์อยู่เนี่ยนะหลายเดือนต่อเนื่องกันมาแล้วโยมก็ภาคเพียรปฏิบัติส่วนมากโยมมีพื้นมีฐานความรู้เดิมอยู่แล้วมีฐานในการภาวนาบางคนได้สมถะมาก่อน นะฮะบางคนได้สมถะมาก่อน มีสมาธิมาดีอยู่แล้วนะพอ แนะนำนิดหน่อยก็ไปต่อได้เลยนะ บางคนก็จ่ออยู่แล้วนะ แต่ไม่รู้จะไปยังไงนะ พอสะกิดหน่อยเดียวพรวดไปได้เลยอย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีงามแล้วก็อีกหลายคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยอาศัยการ ดูคลิปโน่นคลิปนี่คลิปพระเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะคลิปจากรายการคลิกใจให้ธรรม ที่อาตมา ออกหลายครั้งต่อหลายครั้งเนี่ย แล้วโยมก็ตามฟังอันนี้จากรายงานที่โยมรายงานให้ฟัง ตามฟังมันทุกคลิป นะนี่พอตามฟังก็ลงมือปฏิบัติบางคนทำอย่างเงี้ยมา 3-4 ปีปฏิบัติมา 3-4 ปีแล้วโดยที่ไม่เคยรู้จักมักจีอะไรกันมาก่อน นะลงมือฝึก แล้วบางคนก็ไม่ใช่พุทธด้วยซ้ำไปไม่ใช่ชาวพุทธด้วยซ้ำ นะมีทั้งคริสต์มีทั้งอิสลาม เนี่ยเมื่อเช้านี้มีโยมคนหนึ่งมาถวายทหารที่เป็นคริสต์ นะโยมผู้ชาย นะ อันนั้นก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะ นะ มันพอลงมือฝึกไป มันเห็นเองว่า มันโยนไอ้คำโลกสมมุติทั้งหลาย พุทธคริสต์อิสลามโยนทิ้งหมดเลย มันมีแต่รูปกับนามที่มันสุขสุขทุกข์ทุกข์อยู่นี่แค่นั้นแหละนะมีแต่รูปกับนามที่มันเกิดมันดับอยู่แค่นี้ พุทธคริสต์อิสลามรู้แล้วแต่มันเรื่องสมมุตินะ เนี่ยความเป็นชายเป็นหญิงเรื่องสมมุติความเป็นพระเป็นโยมเรื่องสมมุติทั้งนั้น นะมันเห็นอย่างเงี้ยชัดแจ่มแจ้งกันมาในใจของตัวเอง นะตอนนี้บางคนก็ถามว่า เอ๊ะแล้วถ้าปฏิบัติไปจนบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วหรือเป็นพระอนาคามีแล้วเนี่ยเคยมีโยมถามมีคน นะจะอยู่ยังไง จะต้องบวชไหม นะเพราะว่าบางทีไปอ่านในคัมภีร์ก็บอกว่าถ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วต้องบวชภายใน7 วัน เพราะว่าอัตภาพนี้มัน อัตภาพของฆราวาสเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรองรับคุณธรรมเบื้องสูงขนาดนั้นได้ก็จะต้องตายภายใน7 วัน นะ เรื่องนี้พออ่านแล้วก็เคยมีกล่าวงั้นจริงๆนะหลวงพ่อพุทธทาสก็บอกว่า อะไรคือพระอะไรคือฆราวาสล่ะ นะในเมื่อมีแต่รูปและนามทั้งนั้นเห็นไหมเพราะเวลา เราศึกษาธรรมะนี่นะต้องแบ่งออกเป็นสองทางนะภาษาโลกกับภาษาธรรม ภาษาโลกคือเรื่องสมมุติทั้งหมดเลย ว่ามีพระมีโยมแต่เอาเข้าจริงแล้วคนที่บรรลุตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเป็นพระไปเรียบร้อยแล้ว นะ ไม่ได้เกี่ยวกับยูนิฟอร์มข้างนอกเป็นพระไปภายในเนี่ยเรียบร้อยแล้ว นะต่อให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ท่านก็เป็นพระอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องมา ใส่จีวรด้วยซ้ำไป เป็นพระของท่านอยู่แล้วเรียบร้อยของท่าน นะ อันนี้เป็นเรื่องของ สมมุติสัจจะกับปรมัตถสัจจะเนี่ยทำความเข้าใจเวลาเราศึกษาธรรมะนะ เอาละเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน